มีการลอบยิงลูกจ้างเขียงหมูเสียชีวิตในหมู่บ้านขณะที่ไปทำงาน ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบปรากฏว่าเบื้องต้นสันนิษฐานนะคะว่าสาเหตุมาจากวงแชร์ล่มค่ะ
ครับ
จังหวัดพัทลุงค่ะก็ไปตรวจสอบเหตุคนร้ายที่ไปยิงชาวบ้านเสียชีวิตนะคะที่ตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงช่วงตีสี่วันนี้แล้วทีนี้ไปเจอศพนางสาวปัทมาหรือว่ามาดามปัดเป็นชาวบ้านที่ป่าบอนค่ะเขาถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม นอนคว่ำหน้าอยู่ในคูระบายน้ำมีบาดแผลถูกยิงที่ราวนมซ้ายทะลุแผ่นหลังแล้วก็ที่บริเวณท้องค่ะ
ปลอกต้องปลอกบอกลูกตีกัน
ทีนี้ห่างจากศพประมาณสักสองเมตรไปเจอมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่และบนถนนก็ไปเจอปลอกกระสุนปืน เก้า มม อีกหนึ่งปลอกด้วยค่ะ
ครับเพื่อนผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าว่านางสาวปัทมาก็เป็นลูกจ้างเขียงหมูในตลาดสดนี่แหละก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณตีสองฮะนางสาวปัทมาโทรศัพท์ไปปลุกให้ตื่นไปทำงานขายหมูซึ่งก็ทำเป็นประจำทุกวันจากนั้นช่วงประมาณสักตีสามนายจ้าง แล้วก็เพื่อนร่วมงานสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเธอยังไม่ถึงเขียงหมูสักทีเพราะว่าปกติเนี่ย มาเกินมาจะไม่เกินตีสามนะเพราะว่ามาตรงเวลาตลอดนะครับทำให้กลัวว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าก็เลยขับรถออกมาดูกันพบว่าเธอเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ตีสองครึ่งคือว่ามานัดเจอกันที่เขียงครับก็เลยสงสัยว่าทำไมมาช้าก็เลยพากันขี่รถมาดูว่าแกจะรถล้มรถอะไรเปล่ามันผิดปกติไง
อืม
ไงมันผิดปกติ เพราะว่าตีสามตีสามปุ๊บแกแกถึงเขียงเลย
คือปก อ๋อปกติแกแกแกถึงแกถึงไวใช่ไหม
ไวครับทุกวัน
อืม
วันไม่เกินตีไม่ไม่เกินตีสาม
คนทำงานด้วยกันนะเนาะ
ทำงานทุกวัน
ตำรวจเขาสอบสวนก็พบว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตน่ะเคยขายหวยแล้วก็เคยตั้งวงแชร์หลายวงด้วยค่ะจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วนะแชร์มันล่มจนถึงวันนี้ก็เป็นหนี้ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้คนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวของผู้เสียชีวิตจากนั้นก็มาดักยิงซึ่งที่ผ่านมาทางผู้เสียชีวิตก็มีการนำรถกระบะแล้วก็ฝูงวัวพื้นเมืองที่เลี้ยงเอาไว้หลายตัวไปชดใช้เป็นหนี้บางส่วนให้แล้วก่อนที่ไปทำงานเป็นลูกจ้างเขียงหมูหาเงินมาใช้หนี้ซึ่งขณะนี้ตำรวจเองก็เร่งสอบสวนคนใกล้ชิดทั้งคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานเพื่อที่จะขยายผลติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
เอาเหรอ อ๋อ อืม อ๋อก็อาจจะมีมูลเหมือนกันนะเคยขายหวยใต้ดินใช่ไหมตั้งวงแชร์หลายวงตั้งแต่ปีนู้นน่ะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองปีก่อนนู้นนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ